ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Peebank สี่สิบห้า นะครับ โอเคมาต่อกันเลย มาต่อกันเลยเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเล่น map ห้องโดยสาร tycoon ตั้งแต่เมื่อวานอะแล้วก็ตั้งแต่วันศุกร์อะนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ นี่สร้างตั้งแต่วันศุกร์และเมื่อวานก็สร้างไปหน่อยเดียว แต่วันนี้จะสร้างเลยนะครับ สร้างให้มาเสร็จๆไปเลยมันจะได้เสร็จนะครับ โอ้ย โอเค เดี๋ยวมาสร้างกันเลยนะครับ อ่า <coughs> โอ้ย อืม โอเคนะครับ มาขึ้นกันเลย โอ้ย เดี๋ยวนะ สร้างตรงนี้ สร้างตรงนี้ใช่ไหม อันนี้อะไร อ๋อ นี่นะนะ คืออะไร อ๋อ ประตู ประตู โห ผม ผมเกือบตกแล้วเมื่อกี้ โอ้ย เดี๋ยวก็ตกเหมือนเมื่อวานอีก โอเคนะครับ โอ้ย โอ้ย อือหือ ว้าว มีทีวีด้วย เจ๋งมากเลย โอเคนะครับ โอ้ย เหมือนเดิมนะครับ ไปเติมเงินเหมือนเดิม นี่ อันนี้นี่แหละ โอเค เออ บันไดไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ขึ้นแล้วมันต้องวนไปวนมา ไม่ใช่สิ มัน มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันสับสนนะสิ แต่ก็ขึ้นได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่เพื่อนก็ขึ้นอันไหนก็ได้นะครับ แต่ทั้งสองอย่างแหละ แต่สำหรับผมอะทั้งสองอย่างเลย <coughs> อันนี้โซฟาใช่ไหม มีหมอนด้วย ว้าว หมอน หมอนเอาไว้นอนนะครับ อ้าว ไป เกือบไปแล้ว จุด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  เอ้ย เออ ไปเดินเล่นดีกว่า เข้าป่าไหม ไม่เอาดีกว่า โอเค เดี๋ยวค่อยมาเติมที่หลังก็ได้ มันจะได้เร็วๆ มันจะได้ไม่เสียเวลามาก เฮ้ย ไปนั่งเล่นดีกว่า นั่งเล่นบนโซฟานี่แหละ นั่งเล่นบนโซฟา โอเค โอ้ย อันนี้ผมนั่งเล่นโซฟานะครับ นั่งรอ โอ้ย อืม
โบราณต่างๆก็อยากให้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ แล้วก็ให้มันเข้ากับ การวางปั้นส่ง ตอนนี้ที่เห็นน่ะยังแต่งไม่เสร็จ ยังแต่งไม่เสร็จ คือถ้าแต่ง พอแต่งไม่เสร็จปุ๊บมันเป็นที่พบวานอนเลยไง เข้าท่าเข้าท่าเลย ผมก็ไม่อยากพูดผมกลัวโดน
เออ น่าจะได้ละมั้งป่าเนี้ย ช่างเถอะ ยังไงก็ได้ มันจะได้ มันจะได้ไม่เสียเวลามาก ได้ยัง ป่านนี้ได้แค่นี้เหรอ อ่ะ สร้างไปเถอะนะครับ ได้เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ย <coughs> มีโซฟาใช่ไหม อ๋อ แล้วอันนี้ก็โซฟาเหมือนเดิมนะครับ ว้าว ถ้าบ้านนี้มี ถ้าบ้านนี้มีโซฟาตั้งหลายอันนะ สงสัยผมจะได้นอนตั้งหลายอันเลย แต่จริงๆนอนได้อัน นอน แต่จริงๆนอนได้อันเดียวนะครับ หรือว่าจะเป็นทั้งสามอันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ โอเค อันนี้พรมเหรอ พรมปูพื้นหรือเปล่า น่าจะใช่มั้งไม่แน่ใจ อันนี้ อ้าว ต้นไม้มันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมมาไวจัง ผมก็ว่าอยู่เห็นเสาอะไรแปลกๆ ไม่ใช่สิ เห็นไอ้นี้แปลกๆอ่ะ เนี่ย ต้นไม้ อ้าว ไปกดอะไรอีกอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร โอ้ย โอเคนะครับ ว้าว โอ้ย ปีนไม่ได้ ติดหัว ติดหัว มันติดหัวผม โอเค ทำไมน้อยจัง แล้วก็ต้องมาเติมหลาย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 รอบอีก อันนี้ อ๋อ หน้าต่างใช่ไหม อ๋อ หน้าต่าง อ๋อ เริ่มมีกำแพงแล้วนะครับ ตอนแรกมันมีไหม อ้าว เพื่อนๆครับ ผมมาตรงนี้ได้ไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ออกมาจากประตูเหรอ ผมก็นึกว่ามันทะลุได้ ผมก็สงสัยอยู่ทำไมมันเป็นแบบนั้น โอเค เฮ้ย เหมือนเดิม โอ้เมื่อไหร่จะถึงสองร้อยสักทีเนี่ย ต้องรออีกเนาะ มีบนหลังคาได้ไหม มีไม่ได้ด้วย นะ อ้าว โอ้ย เกือบเกือบ มันไม่เกือบหรอก อ้าว กระโดดไม่ถึง โอ้ยโอ้ยเพื่อนๆครับ ผมเกือบกระโดดถึง เย่กระโดดถึงแล้วนะครับ อ้าว มาตรงนี้ได้เหรอ อ้าว แล้วผมจะมาตรงนี้ทำไม อ๋อ มันได้เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ยมาอยู่บนหลังคาแล้ว
แต่ว่าไปเจอพนักงานเนี่ยไม่ทราบว่าใครพูดไม่เข้า
โอ้ยเจ็บ
แล้วก็เปิดศึกดวลหมัดกันเลย
โอ้ยติดติดหัว จะติด จะติดหัวอีกนานไหมเนี่ย สงสัยน่าจะ น่าจะอีกนานมั้ง โอ้ย เหมือนที่ผมพูดเมื่อวานเลย เอ้ยไม่ใช่สิ วันศุกร์หรือเปล่าหรือวันนี้ เอ้ยไม่ใช่ วันศุกร์หรือเปล่าหรือเมื่อวาน น่าจะทั้งสองวันนั่นแหละ วันนี้ก็เหมือนกัน วันนี้วันอาทิตย์ ว้าว การจะถึงสองร้อยแล้วเนี่ย มาดูกัน ลาก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม นี่เพื่อนๆครับ ถึงสองร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าผมเติมไปมันก็ลดอีก ไม่เป็นไร ถ้าลดน่ะ เดี๋ยวผมก็เพิ่มก็ได้ มันจะได้อันนี้ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่า ขึ้นไปสร้างกันเลย <coughs> อ้าว ตรงไหนแล้วล่ะ อ๋อ นี่ไง ที่ผมสร้างไปเมื่อกี้ ว้าว <coughs>
ไปติดต่อสอบถามเรื่องพัสดุแต่ว่าพูดคุยไม่ลงตัว
โอเค โอ้ย
ว่าอย่างนั้นจุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ของตำบลหนองซากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนี่นะครับรายละเอียดบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้คู่กรณีมาชี้แจงกันด้วยกันนี่ครับโพสต์มาแบบนี้นะครับทีนี้หลังจากที่มีการ
โอ้ย
ไปปั๊บนี่ครับพนักงาน
อ๋อนี่ไงมีประตูแล้วนะครับ ใช่เปล่า อ๋อใช่ นี่มีประตูแล้วนะครับ มีกำแพงแล้วด้วยเห็นไหม ไป อันนี้ อ๋อ เพื่อนๆครับ มันลอยได้อีกแล้วอะ มันชักแปลกๆแล้วนะ อ้าว นี่ไงมีพื้นแล้ว
กล้วยใครมาเถอะ สุกก็หรอก
โอเค นะครับ
หมูที่สุกยังทำไม่ได้
เอาไป อืม
เขาลุยเหรอนะ
เอากระโดดไม่ได้อีก
รู้ไหมกล้วยไม่รู้
อ๋อนี่ไง
อันนี้
แต่น้ำมันผมจะกระโดดไม่ได้ แต่ผมก็ตกไปตรงนี้อีก
ลูกเคยผ่าน
ผมผมไม่อยากตก
อายุก็จะไปขายเราไม่ได้จะไปซื้อตัว
โอเคนะครับ
แยะมาเลย
อ้าว ตรงนี้เหรอ
นี่เป็นคนขายนะ
<coughs> แล้วผมจะมาตรงนี้ทำไม อ้าว อ๋อ นี่ไง ผมก็นึกว่ามันออกไม่ได้ โอ้ย
กล้วยพวกนี้มันก็หวาน
ขึ้นไป ไปกันเลยนะครับ อ่า เอ้ย ขึ้นไป
ก็เลยเดินทางมาที่ห้างสินค้า ก็มีปากเสียงกันคืออารมณ์
อ้าว ตรงไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ มันชักแปลกๆแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันมีพื้นแล้ว ตอนแรกมันไม่มีพื้น มันก็เลยทำให้ผมตก <coughs> ผมตกบ่อยมากเลยอะ ถ้าไม่มีพื้นนะ ผมก็ตก ตกลงมาอย่างเงี้ย ตกบ่อยมาก ถ้าไม่มีพื้นนั้นก็ตกบ่อย แต่ถ้ามีพื้นก็ไม่ตก เดินได้ตามปกตินะครับ
ทราบเรื่องว่าการส่งของของพนักงานและก็ด้านบริการของบริษัทขนส่งนี้
อืม ว่าจะออกไงเนี่ย อันนี้ไม่มีทางออกแล้ว
ของบริษัทขนส่งนี้หน่อย
เราก็ต้องรีเซ็ตตัวละคร
เพราะว่านี่คืองานบริการไม่ใช่มาทำตัวนะครับพฤติกรรมแบบนี้ใส่ลูกค้าอ้าวสุดท้ายก็เรื่องนี้ก็ถึงตำรวจนะครับ
ที่เสลดเหรอลูก
โอเค เสร็จละ เดี๋ยวไปสร้างกันเลย อืม โอเค
นี้คือพัทยาจอมเทียนสายสองนะครับ
เอาที่หน้าเมียของผมสามสิบสามคน สามห้าของผมยี่สิบห้าบาท
อันนี้สงสัยน่าจะเป็นพื้นแน่เลยหรืออะไร
ตอนตีหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ มีทุกอันใช่ไหม ว้าว มีทุกจุดใช่ไหมเนี่ย โอ้ ใหญ่ขึ้น อ๋อ ตู้เย็น ก็ว่าอยู่ทำไมใหญ่ขึ้น มาเป็นตู้เย็นนี่นา อ๋อ โห มีเตาอบ แล้วที่เหลือคืออะไร ไม่ต้องเดินแล้วเนาะ ปะโถ อ้าว ผมยังไม่ได้สังเกตเลยว่ามันลดแล้ว โอ้ย ยังไม่ทันสังเกตเลย อ้าว ไม่น่าเลย ยังไม่ทันสังเกตเลย
แจ้งรปภครับ
โอเค
ตัวมาได้ฮะชายชาวต่างชาติคนนี้
ทำอย่างนี้ก็ได้ มันจะได้ไวๆผมจะได้ไม่ต้องเดินมาบ่อย
หนึ่งในคนที่โดนเคาะประตูนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ ตอนแรกเนี่ย ก็มีคนมาเคาะประตูนะครับ เขาบอกว่าเขาก็เดินขึ้นไปหน้าห้องแล้วก็ไปส่องไอ้ตาแมวตรงตรงประตูหน้าห้องเขา ปรากฏว่าโอ้โหพังงะเลย มองลอดตาแมวไป ไม่รู้พังงะมีดหรือพังงะอย่างอื่นเพราะว่าคนนี้ไม่ใส่กางเกงก็นั่นแหละสิเออ
ว้าว
โอ้โหล่อนจ้อนแก้ผ้าล่อนจ้อนแล้วถือมีดอยู่นะฮะก็เลยทำให้หวาดกลัว เลยแจ้งรปภให้
โอเคนะครับ
ปรากฏว่าท้ายที่สุดก็
เดี๋ยวรอก่อน
ตัวไว้ได้นะครับแล้วก็แจ้งตำรวจต่อ
ผมอยากให้เพื่อนๆฟังเหรียญ เพื่อนๆก็เคยฟังแล้วแหละ แต่ผม ผมจะไม่เดินมาเติมเงินอีกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิ ผมพูดผิด ต้องขออภัย จริงๆผมจะทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ มันจะได้ไวๆกว่าที่ผมเดินมาไง เพื่อนๆจะ เพื่อนๆก็ เพื่อนๆจะเดินมาก็ได้หรือว่าจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ง่ายนิดเดียวเอง เนี่ย ทำแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหม ยืนค้างไว้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ เห็นไหม เป็นไง
ตำรวจสายตรวจนะฮะในภาพนี้ที่สายตรวจก็มานะครับแล้วก็ ชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ย ไปที่กางเกงซะแล้วก็ไป
โอเคก็ประมาณนี้ โอเคไปสร้างกันเลย เหมือนเดิมนะครับ
ไม่แปลก
อืม บ้านผมมีสามชั้นนะครับเห็นไหม บ้านในเกมนะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ใช่บ้านชีวิตจริง บ้านชีวิตจริงมีสองชั้นนะครับส่วนบ้านในเกมมีสามชั้น
ดินเน่านี่นะครับจะไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่สารเคมีแต่ว่าเป็นสารเคมีนะครับมีคุณสมบัติในการไปย่อยสลายดินนะครับใช้ได้ง่ายมากเลยเอาแค่มาผสมใส่น้ำและก็เทราดลงไปบริเวณโคนต้นไม้นะครับแค่นี้ก็เพียงพอนะครับก็จะทำให้ผลไม้หรือพืชผักของท่านก็จะโตงดงามขึ้นมานะครับขณะนี้ดินเน่าเป็นที่นิยมของเกษตรกรทั่วประเทศนะครับของแท้ต้องที่
หัวเราะอะไรน่าเจอกัน มันกอดได้หมด หนูโดนพัดลมไม่ไหน
ซี วี ไดเรกเท่านั้นครับ
หนูว่าเปิดก็เปิดแอร์น้ำมูกถึงไหลอ่ะ
คุณผู้ชมลงใต้กันหน่อยนะฮะพาไปที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจไซเบอร์เขาลงพื้นที่ไปเลยนะฮะไปจับกุม
อืมอีกแล้วนะฟันก็ไม่แปรงไอ้นี่สกปรก
ไม่
ตัวเจ๊แหม่ม
ถ้ามันเข้าในนี้
เจ้าของฉายานะฮะเป็นฉายาเจ้าแม่เงินกู้อ่าวลึกนะครับเวลาที่ประชาชนจะไปกู้เงินแล้วผิดนัดเนี่ยเจ๊แหม่มส่งทีมงานไปเลยนะถึงหน้าบ้านแต่
เสียงดัง
เขาบอกว่า อัตรา เงิน ร้อยสิบต่อปี เยอะนะฮะผู้ชมไปดูรายละเอียดกันหน่อยวันนี้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนำหมายศาล ของจังหวัดกระบี่เข้าไปจับกุมนางสาวจงกลนีหรือว่าน้องออยอายุสี่สิบสองปีที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ผู้ต้องหามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์เกี่ยวกับธุรกิจนอกระบบในพื้นที่ภาคใต้
โอเค เดิมเอ้ยเดี๋ยวไปเติมอีกรอบดีกว่าเงินมันจะได้เยอะๆกว่าเดิมนะครับ โอเค ไอ้ <coughs> ว้าว นี่ขึ้นมาแป๊บเดียวเอง แต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่กี่วิก็ถึงละ ไม่กี่วิก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ว้าว ประตูอีกแล้วเหรอเนี่ย ผมเกือบตกอีกแล้ว โอเคนะคะ ว้าว อุ้ย ว้าวว้าวโอ้มีนี้เหรอ ผมแปลกใจบ้างเลยเนี่ย ว้าวมีตะมีหน้าต่างแล้วนี่ เพื่อนๆครับดูสิดูมาดูสิทำไมเป็นแบบนี้ ว้าวเพื่อนๆครับดูสิ มีหน้าต่างแล้วแล้วแล้วอันนี้คืออะไร นี่อะไร อ๋อ อ๋อ บัว บัวรดน้ำ บัวรดน้ำ บัวรดน้ำต้นไม้ อันนี้รดน้ำต้นไม้เนาะใช่ไหม สำหรับรดน้ำต้นไม้ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ ไม่ใช่สิ จริงๆแบบมันยังไม่ล้นแหละ แต่ผมอยากเอาคลิปไปลงแล้วอะนะครับ เดี๋ยวตอนประมาณ กี่โมงดี เดี๋ยวตอนประมาณ แปดโมงตรง เดี๋ยวผมจะมาอัดอีกรอบนึงนะครับ วันนี้นี่แหละไม่ใช่พรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนแล้ว เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสองใช่ไหม อีกสามวันก็ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับ ถ้าถึงวันคริสต์มาสเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปนะครับ อัดคลิปตอนเย็นนั่นแหละ เพราะว่าวันวันคริสต์มาสผมก็ต้องไปโรงเรียนอยู่ดีแหละ เพราะเพราะมันเป็นวันพุธ โอเค โอ๊ย หันผิด โอเค เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์สี่ห้าด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ